The Backrooms เป็นพื้นที่ที่ลึกลับ พื้นที่ที่ผิดปกติ แล้วก็อยู่นอกเหนือมาตรฐานความเป็นจริงทั้งปวง ถ้าพระเจ้าได้สร้างโลกนี้ขึ้นมาด้วยความปราณีตและก็ความสมดุล The Backrooms อาจเป็นพื้นที่ที่เกิดความผิดพลาด หรือว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าไม่ต้องการ แล้วก็โยนมันทิ้งไว้ข้างหลังรวมกัน มันจึงเป็นพื้นที่ที่รวมความผิดปกติทุกอย่างเอาไว้ด้วยกันอย่างเป็นปริศนา ในพื้นที่ของ The Backrooms นั้นไม่มีกฎฟิสิกส์ไม่มีกฎมาตรฐานใดๆ และเวลาก็ไม่เคยทำงาน ด้วยเหตุนี้ The Backrooms จึงอันตราย แต่ก็เป็นพื้นที่ที่มนุษย์ต้องการค้นหาด้วยเช่นกันครับ สวัสดีครับทุกๆคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inside the Backrooms ครับ อันที่จริงมันเป็น Special Content ครับ แต่ก็อย่างว่าล่ะครับ ที่มีบ่อยก็เพราะว่าน้องๆเนี่ยสนใจ The Backrooms แล้วก็อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ The Backrooms กันมากๆเลยครับ และในวิดีโอนี้ก็จะเป็น How to Enter the Backrooms ที่นิกเนี่ยได้รวบรวมวิธีการเข้าสู่ The Backrooms โดยอ้างอิงข้อมูลมาจาก Wiki Fandom Reddit แล้วก็ Wiki วิธีการทั้งหมดนี้ไม่มีใครรู้ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่ แล้วก็ไม่มีใครที่จะรับประกันได้ครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าคนที่เข้าไปใน The Backrooms นั้นก็คงจะไม่สามารถกลับมาบอกพวกเราได้ว่าเขาเข้าไปใน The Backrooms ได้ยังไง ทั้งหมดทั้งมวลในเนื้อหานี้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาแล้วก็ความเสี่ยงของตัวคุณเองครับ ดังนั้นก่อนที่จะเข้าไปชมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ แล้วก็ดูวิดีโอนี้อย่างมีสตินะครับ ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาวิธีการเข้าสู่ The Backrooms นั้นมีอยู่ สาม สิ่งครับที่คุณต้องทำความเข้าใจ ถ้าหากว่าคุณทำสำเร็จแล้วก็เข้าไปสู่ The Backrooms ได้ อันดับแรก คุณต้องอยู่ในความสงบ อย่าตื่นตระหนกแล้วก็โวยวายครับ เพราะว่าไม่มีใครรู้เลยครับว่าณจุดที่คุณยืนอยู่นั้น จะมีแขกที่มาเยือนซึ่งเป็นแขกที่คุณไม่ต้องการหรือเปล่า สอง คือจดจำแล้วก็สังเกต เนื่องจากว่าคุณคงเคยศึกษาแล้วก็เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ The Backrooms ในเลเวลต่างๆกันมามากพอแล้วกับวิดีโอที่นิกเคยทำไปก่อนหน้านี้ครับ และนั่นก็คือสิ่งที่จะช่วยเหลือคุณในการที่คุณจะเอาตัวรอดในเลเวลต่างๆของ The Backrooms อันดับ สาม คือการยอมรับความจริงว่าในขณะนี้นั้นคุณอยู่ใน The Backrooms แล้ว และคุณก็จะไม่สามารถกลับไปที่บ้านแสนสุขของคุณได้อีกเลย เพราะฉะนั้นแล้วการพยายามเอาตัวรอดจะดีกว่าการพยายามหาทางออก เพราะว่าในปัจจุบันนี้ยังไม่มีใครที่สามารถล่วงรู้ได้เลยครับว่ามีคนที่สามารถกลับออกมาจาก The Backrooms ได้ครับ มากันที่วิธีแรกครับ นั่นก็คือการใช้ประตูที่เชื่อมโยง วิธีนี้เนี่ยมาจากแฟนดอมครับ ซึ่งเขานำเสนอวิธีการเข้าสู่ The Backrooms ด้วยการใช้ประตู และประตูที่แฟนดอมอ้างถึงเนี่ยก็เป็นประตูที่มีสีสันที่ผิดปกติครับ ประตูอาจจะเป็นประตูแปลกๆที่มันตั้งอยู่ในสถานที่ที่มันไม่ควรจะอยู่ และอาจจะเป็นประตูที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่เคยอยู่ตรงนี้มาก่อนครับ ฟังดูแล้วอาจจะรู้สึกแปลกๆใช่ไหมครับ แต่ก็นั่นแหละที่คุณรู้สึกแปลกๆเพราะว่าโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นปรากฏขึ้นนั้นมีไม่มากเลยครับ และเมื่อคุณทำสำเร็จคุณผ่านประตูที่เชื่อมโยงนั้นได้ คุณก็จะเข้าไปสู่เลเวลศูนย์ครับ วิธีที่สองคือห้องน้ำในห้างสรรพสินค้าที่มีแสงไฟสลัวแล้วก็หลอดไฟกระพริบ วิธีนี้เนี่ยจับเอาบรรยากาศที่น่าอึดอัดแล้วก็น่าขนลุกใน The Backrooms มาเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างความเป็นจริงครับ ทฤษฎีนี้บอกเอาไว้ว่าถ้าหากว่าคุณเจอห้องน้ำในห้างสรรพสินค้าในช่วงเวลาที่ไม่มีผู้คนแล้วก็แสงไฟมืดสลัว มีหลอดไฟกระพริบ ซึ่งบรรยากาศนี้ก็น่าจะคล้ายๆกับใน The Backrooms สภาพบรรยากาศแบบนี้นั้นจะช่วยเพิ่มโอกาสในการที่จะส่งคุณไปใน The Backrooms ครับ ให้คุณเข้าไปใช้เวลาอยู่ในนั้นแล้วก็หลับตาลงประมาณ สิบ นาที และเมื่อคุณลืมตาขึ้นคุณจะพบว่าคุณอยู่ในพื้นที่ของ The Backrooms ครับ น่าลองใช่ไหมครับ วิธีที่สามคือพื้นที่ที่คล้ายๆกับเลเวลศูนย์ใน The Backrooms วิธีนี้เนี่ยก็มาจากแฟนดอมอีกเช่นกันครับ มันบอกเอาไว้ว่าพื้นที่ที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจแล้วก็รู้สึกโล่งใจอย่างแปลกประหลาด ซึ่งจากข้อความที่เขาอธิบายเอาไว้แค่นี้เนี่ยเราอาจจะต้องหาสถานที่ที่แปลกๆครับ สถานที่ที่คล้ายๆกับเลเวลศูนย์ใน The Backrooms ซึ่งนั่นก็คือห้องกว้างๆที่มีวอลเปเปอร์สีเหลืองมีพรมสีเหลืองที่ชื้น ไฟนีออนที่กระพริบแล้วก็ส่งเสียงการทำงานที่น่ารำคาญ ถ้าคุณเจอสถานที่แบบนั้นให้คุณลองนอนราบลงกับพื้นแล้วก็หลับตาลงสักครู่ครับ ไม่แน่นะครับ ถ้าหากว่าคุณลืมตาขึ้นมา มันก็มีโอกาสที่จะส่งคุณไปยังพื้นที่ของ The Backrooms ครับ วิธีที่สี่ครับ no clip ที่กำแพง การ no clip ในเกมกับการ no clip ในชีวิตจริงมันก็คงจะคล้ายๆกันครับ แต่โอกาสที่จะเกิดขึ้นแล้วก็สำเร็จนั้นคงมีน้อยมาก หลายๆคนเนี่ยประสบความสำเร็จหลังจากที่การใช้ความพยายามหลายร้อยหลายพันครั้ง บางคนก็ทำได้เพียงแค่ครั้งเดียว และหลายคนก็ no clip ด้วยความไม่ตั้งใจครับ เช่น ตกบันไดหรือว่าสะดุดหกล้ม เหมือนกับพระเจ้านั้นกลั่นแกล้งให้คุณทะลุไปยังห้องด้านหลัง ห้องขยะที่พระเจ้านั้นซุกซ่อนเอาไว้ แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าครับที่หลายๆคนนั้นก็ไม่เคย no clip สำเร็จ จากทฤษฎีนี้นั้นการ no clip ไปสู่ The Backrooms คุณจะต้องหากำแพงที่แปลกๆ พื้นผิวที่ดูแปลกผิดปกติจากกำแพงทั่วไป ซึ่งนิกก็บอกไม่ได้ครับว่ามันเป็นแบบไหน แต่นั่นแหละครับ คุณจะรู้สึกได้เองว่ากำแพงนี้มันแปลกๆ และหลายคนก็บอกว่ากำแพงที่มีสีสันมากมายนั้นจะช่วยเพิ่มโอกาสให้คุณไปสู่ The Backrooms ซึ่งสิ่งที่คุณต้องทำนั้นก็คือการวิ่งทะลุกำแพงเข้าไปครับ วิธีที่ ห้า คือการกระโดดจากโซฟาลงมาสู่พื้น ซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็อาจจะคล้ายๆกับวิธีก่อนหน้านี้ครับ และถ้าหากว่าใครที่เคยเห็นวิดีโอของเคนพิกเซลนั้นก็จะสังเกตเห็นว่าการที่ตากล้องนั้นสะดุดหกล้ม เขาก็สามารถทะลุไปที่ The Backrooms ได้ด้วยความไม่ตั้งใจครับ จึงมีทฤษฎีนี้ที่เกิดขึ้นมาครับว่าเราอาจจะทะลุไปที่ The Backrooms ได้ด้วยการกระโดดจากโซฟาลงมาสู่พื้น ซึ่งต้องขอบอกก่อนนะครับว่าไม่มีใครสามารถบอกได้ว่ามันจะมีโอกาสสำเร็จได้มากน้อยแค่ไหน แต่จงจำไว้เสมอว่าในทุกๆครั้งที่คุณกระโดดนั้น ถ้าหากว่าคุณทำสำเร็จ คุณจะไม่มีโอกาสกลับมาสู่พื้นที่ของโลกปัจจุบันได้อีกเลย
Like how much further? Like Uh, a little more. A little more. That? Yeah, yeah.
มาถึงวิธีที่ หก ครับ วิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่นิกฟังดูแล้วเนี่ยมันมีเหตุผลมากที่สุดครับ วิธีนี้อ้างถึงป่าลึกลับที่มีชื่อว่า Forgotten Forest ซึ่งมันระบุเอาไว้ว่า Forgotten Forest นั้นคือพื้นที่ป่าที่สามารถเข้าถึง The Back Room ได้มากที่สุดใน Front Room มันถูกค้นพบโดยบุคคล สอง คนครับ นั่นก็คือโซเซียมอร์กานาและเอมิลี่เวนเขาบอกว่ามันเป็น gateway ที่เชื่อมระหว่าง Front Room กับ The Back Room ครับโซเซียเนี่ยเป็นผู้ที่เคยเข้าไปในพื้นที่ของ Forgotten Forest และเธอก็เคยบันทึกประสบการณ์การเข้าไปในป่านั้นไว้ว่า ในวันเกิดของเธอเธอเดินเข้าไปในป่าหลังบ้าน ซึ่งเธอเนี่ยเดินเข้าไปลึกกว่าปกติเล็กน้อย และจู่ๆก็ดูเหมือนกับว่าป่านั้นดูแปลกๆไป เวลาเนี่ยดูเหมือนกับจะเดินช้าลง และดูเหมือนกับว่าป่านี้จะให้คนที่เดินเข้าไปนั้นเลือกระหว่างการเดินลึกเข้าไปในป่าหรือว่าการกลับบ้าน ณ จุดที่สั่งให้เธอเลือกนั้น เธอมองเห็นพ่อแม่ของเธอนั้นปรากฏอยู่ที่หน้าต่างบ้าน แต่ในขณะเดียวกันก็ดูเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างที่มารั้งเธอไว้ให้เธอยืนอยู่ตรงนั้น และในที่สุดเธอก็วิ่งกลับมาที่บ้านครับ จากข้อความบันทึกของซอเซียนั้นทำให้เกิดทฤษฎีที่บอกเอาไว้ว่า การเดินลึกเข้าไปในป่าที่คุณไม่รู้จักอาจทำให้คุณไปสู่พื้นที่ของ Forgotten Forest และมันก็อาจจะเป็น gateway ที่นำคุณไปสู่ The Backrooms ครับและนี่ก็คือทั้ง หก วิธีที่อาจจะสามารถนำคุณไปสู่ The Backrooms อย่างที่บอกไปข้างต้นครับ ไม่มีใครบอกได้ว่าวิธีไหนที่จะสำเร็จ แล้วก็ไม่เคยมีใครที่สามารถกลับมาบอกได้ว่าเขาเข้าไปในนั้นได้ยังไง ดังนั้นทุกวิธีคือความเสี่ยง สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเหนือสิ่งอื่นใดจงจำไว้เสมอว่า ถ้าคุณสามารถเข้าไปสู่ The Backrooms ได้แล้ว คุณจะไม่สามารถกลับออกมาได้อีกเลยครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ทุกคนครับก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะครับนี่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอนี้จะทำให้คนที่ดูเนี่ยรู้สึกสนุกแล้วก็ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้นะฮะแล้วก็พบกับเรื่องราวความสนุกแบบนี้ได้ใหม่ในวิดีโอถัดไปครับผมวันนี้เนี่ยนี่คงต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ